สวัสดีค่ะ พบกับปิ๊กกี้มิซูนะคะ วันนี้นะคะปิ๊กกี้มิซูนะคะจะมารีวิวเจ้าตัว Pajero Sport ทั้ง สอง คัน สอง แบบ สอง สไตล์นะคะ แล้วก็จะมาบอกด้วยนะคะว่าคันนี้มีอะไรบ้างและคันนี้มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกก่อนเลยนะคะว่าคือสำหรับรุ่นนี้นะคะ จี ที Plus นะคะ ราคาค่าตัวเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Pajero Sport จี ที Premium นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่บิ๊กจะบอกนะคะว่า สอง คันนี้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สอง คันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นตัว จี ที Premium นะคะ เซ็นเซอร์หน้าของตัวคัน จี ที Premium มีนะคะ แต่ในส่วนของ จี ที Plus นะคะไม่มีนะคะ แล้วก็ระบบในการเตือนด้านหน้านะคะ จี ที Premium มีนะคะ แต่ จี ที Plus เขาไม่มีมาให้นะคะ แล้วก็ส่วนในระบบนะคะ Blind Spot นะคะ ก็คือการออกนอกเลนนะคะ คือคันของ จี ที Premium อ่ะเขามีมาให้ในตัวอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเป็นตัว จี ที Plus อะค่ะเขาไม่มีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของถุงลมนิรภัยอ่ะที่แน่นอนเลยความปลอดภัยต้องมาก่อนใช่ไหมคะ ที่บอกค่ะถุงลมนิรภัยนะคะ ถ้าเป็นคัน จี ที Premium นะคะเขาจะมีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด เจ็ด ลูกเลยนะคะ ส่วน จี ที Plus นะคะเขาจะมีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดแค่ สอง ลูกเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะมารีวิวนะคะคร่าวๆว่า สอง คันนี้มันแต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับ สอง คันนี้นะคะ ที่แน่นอนเลยค่ะ บอกก่อนเลยค่ะว่า สอง คันนี้อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ หนึ่งแตกต่างเรื่องราคาแล้วนะคะ แล้วก็พวกชุดแต่งนะคะ ก็คือ สอง คันนี้แต่งเหมือนกันเลยนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ Sport Rider M ทั้ง สอง รุ่นนี้เหมือนกันสีเหมือนกันนะคะ แค่แตกต่างเรื่องสีดำและสีขาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ก็คันนี้นะคะ จี ที Plus นะคะ ที่เราแต่งให้กับลูกค้านะคะ ที่แน่นอนค่ะคัน จี ที Plus นะคะเขาจะไม่ทำสีมาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะแต่ว่าปิ๊กทำสีให้กับลูกค้านะ เช่นอ่าทำสีนะคะก็จะเป็นสีหลังคาดำสีเสา A นะคะ สีดำเราทำให้นะคะ แล้วก็หูกระจกนะคะ ด้านข้างซ้ายและขวานะคะ กระจกมองข้างแล้วก็ทำสีดำให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าค่ะ ก็คือกระจังหน้าเราทำเป็นสีดำให้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าครอบตัว C ตรงนี้เราก็ทำเป็นสีดำให้นะคะ ทั้งเซตเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับแม็กดำคันนี้ด้วยนะคะ แม็กดำคันนี้นะคะ ที่แน่นอนค่ะแม็กนะคะ ทั้ง สอง รุ่นนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นตัว จี ที Plus นะคะ จะเป็น สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ จะเป็นยางของ Bridgestone ค่ะ แล้วก็ในส่วนของแม็กของ จี ที Premium นะคะ จี ที Premium อะค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ สองหกห้าทับหกสิบ เป็น อาร์ สิบแปด นะคะ แต่สีดำเราไม่ได้ทำเนาะ มันโครเมียมมาจากโรงงานแล้วนะคะ เราไม่ได้ทำ แล้วก็ส่วนชุดแต่งนะคะ บอกเลยค่ะ ชุดแต่งทั้ง สองรุ่นนี้เหมือนกันนะคะ ที่เราเน้นย้ำกันเสมอเลย แล้วก็ในส่วนของ จี ที Premium เดี๋ยวเราไปข้ามไปนะคะ จี ที Premium นะคะคันสีไหมทำค่ะ แน่นอนเลยทำสีนะคะ กระจังหน้าข้างหน้านะคะ เราก็ทำเป็นสีดำให้กับลูกค้านะคะ ไฟครอบตัว C เป็นสีดำให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็สีดำของเขาโทนของเขาอยู่แล้วนะคะ จะเป็นโทนดำทั้งคันเลยนะคะ หูกระจกมองข้างนะคะ เราก็ทำเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ในส่วนเสา A ตรงนี้นะคะ เราก็ทำสีดำค่ะ กันสาดนะคะสองคันเราแถมให้ฟิล์มกันรอยนะคะ เราก็แถมติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มเติมนะคะอ่าแล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ เหมือนกันนะคะ ทั้งสองรุ่นเลยเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังดีกว่าค่ะ ค่ะที่แน่นอนค่ะอ่าเดี๋ยวปิ๊กจะมาบอกด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะของทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ระบบการเตือนถอยออกจากช่องจอดนะคะสำหรับคัน จี ที Plus ไม่มีนะคะ แต่ จี ที Premium เขามีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนด้านหลังของชุดแต่งของทั้งสองรุ่นเลยเหมือนกันอีกแล้วค่ะ ก็คืออ่าตัวคาดไฟท้ายนะคะ จี ที Plus กับ จี ที Premium เขาไม่ได้มีมาให้นะคะ ก็คือเราเสริมให้กับลูกค้าเราแต่งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ส่วนกันรอยท้ายนะคะ ก็คืออันนี้เราก็ใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ก็คือทั้งสองคันเหมือนกันเลยค่ะ ชุดแต่งอะไรทั้งสองคันเหมือนกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะที่อยากจะมาออกรถมิตซูกับปิ๊กนะคะหรือมิตซูทุกรุ่นนะคะลูกค้าสามารถสอบถามพูดคุยหรือติดต่อมาหาปิ๊กได้เลยนะคะแล้วสำหรับลูกค้าที่ต้องการหรือว่าลังเลนะคะ อยากได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กว่านี้นะคะลูกค้าก็ทักมาหาปิ๊กได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องเพจของปิ๊กกี้ก็ได้นะคะ หรือจะติดต่อทางผ่าน YouTube เดี๋ยวปิ๊กอาจจะทิ้ง ไลน์ และเบอร์โทรติดต่อให้นะคะ เบอร์โทรติดต่อของปิ๊กนะคะ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ นะคะ ไลน์ แอดนะคะ เอ็ม ไอ ที เอช ยู ยี่สิบสี่ เอช อาร์ นะคะ แล้วยังไงพบกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดกระดิ่งกด subscribe ให้ปิ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.